จ๊ะเอ๋ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาสนุกปลุกให้ตื่นทุกเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพวกเราชาว Thai พี บี เอส Kids Weekend คิดทำเล่นสนุกไปเลย เปิดสนุกในวันนี้พี่อมคำกับพี่ไตเติ้ลขอท้าน้องๆผู้กล้าที่มั่นใจว่าตัวเองออกเสียงภาษาไทยได้เก่งมานั่งหน้าจอโทรทัศน์เตรียมตัวให้พร้อมไปสนุกกับเกมออกเสียงสนุก
เรามีภาพ แกะ แพะ และถั่วแระ ที่สลับกันไปมาและจะเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเล่นเกมออกเสียงสนุกจากผู้กล้าคนแรกกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พี่หมุยพร้อมแล้วครับ แกะ แพะ ถั่วและ แพะ ถั่วและ แกะ แกะ ถั่วและ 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 แพะ แกะ แกะ แพะ แกะ แพะ เอ้ย ถั่วและ ถั่วและ แพะ แกะ แกะ แพะ แกะ แพะ แพะ ถั่วและ ถั่วและ เอ้ย ถั่วและ แกะ แพะ แพะ ถั่วและ แพะ แกะ ถั่วและ เฮ้ย ถั่วและ ถั่วและ แพะ แกะ แกะ แพะ โอ้โห
ขอบคุณพี่หมุยที่เล่นเกมให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้ก็ถึงตาน้องๆแล้วล่ะค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปสนุกกันเลย
ในรอบนี้เราจะเพิ่มความท้าทาย โดยเราจะเพิ่มคำว่า ผมแกะ ไปอีกคำหนึ่งค่ะ
น้องๆ เตรียมตัวให้พร้อม หนึ่ง สอง สาม ลุย
ขอชื่นชมน้องๆที่มีความพยายามและความตั้งใจนะคะสำหรับใครที่ตอบถูกก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แสดงว่ามีสมองและสายตาที่ทำงานสัมพันธ์กันดีเยี่ยม ส่วนถ้าใครตอบผิดก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ฝึกเพิ่มอีกหน่อยก็จะเก่งแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราเล่นเกมเพื่อฝึกฝนเพื่อให้เก่งขึ้น ไม่ได้ให้คิดกดดันตัวเองจนมากเกินไป เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราต้องชนะ เราต้องทำให้ได้ ต้องถูกทุกข้อ ความสนุกก็จะหายไปกลายเป็นความเครียดแทนค่ะ
ใช่ค่ะ และการที่เราสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ก็จะช่วยให้เรารับมือกับเรื่องเครียดๆในอนาคตได้ค่ะ อย่างตอนนี้ก็ได้เวลาไปสนุกกับตาต้าติตี้โตโต้ไดโนจอมป่วนแล้วนะคะ
บุกไปสนุกกันเลย
คิดสนุกมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
คิดสนุกในวันนี้นะครับพี่อลีฟและพี่ไตเติ้ล มีคำถามมาถามน้องๆสมาชิก ThaiPBS Kids Weekend ครับ
น้องๆ เคยเห็นแกะที่ขนฟูๆ แบบนี้ไหมคะ
เคยสงสัยไหมครับว่าคนเลี้ยงแกะเยอะๆทำไม
เขาเลี้ยงไว้เพื่อไม่ให้หมาป่ามากินแกะครับ เพราะคนรักแกะค่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะอ้วนใหญ่แล้วก็เดินช้าๆครับ
แล้วน้องๆ ทางบ้านล่ะคะ คิดว่าคนเราเลี้ยงแกะไว้เยอะๆทำไมนะ
พี่อลิฟกับพี่ไตเติ้ลมีภาพมาให้น้องๆดู และลองทายว่าแกะมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างครับ ไปดูกันเลย
หืมหืม หืมฝนฟูฟูเฟิร์นเฟิร์นเลี้ยงทำไมอ่ะเอาไปเอาไปฟาร์มปะ นี่ไงนี่ไงพาพา ไม่ เอาขนออก อืม ปืดขนออกเลย เขาเอาขนออก ฆ่าแกะ เขาเอาขนออกใครบอกว่าฆ่าแกะเรา อ่า เอาขนแกะมาทำอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ย ปักพรที่ไหน ปัก ปักพรที่ไหนไม่ใช่ขนมขนมโอ้โหไปเลย ไปยังกำลังเฉียดชิวเลย เอา โหฟุ้งเลย ฟุ้งฟุ้ง ฟุ้งเลยฟุ้ง อ้ายนะ แงะแงะแงะทำอะไรอ่ะถุง ถุงกระดาษมัน ทำอะไร ฉีดน้ำอ้าย ปลาเป็นยังไงอ่ะ
สรุปว่าเราเลี้ยงแกะและตัดขนแกะไปทำอะไร น้องๆดูภาพแล้วพอจะทราบไหมครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่กันเลยนะครับ
เมื่อกี้เขาตัดขนแกะแล้วก็เอามาทำเป็นเสื้อครับ
วันนี้น้องๆนักคิดของเราตอบถูกอีกเช่นเคยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คนเรานะคะเลี้ยงแกะไว้เพื่อรอเวลาให้ขนของพวกมันยาว จากนั้นก็จะตัดขนแกะ นำไปทำความสะอาด แล้วก็นำมาปั่นเป็นด้ายเพื่อนำไปทำเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าจากขนแกะมีความอบอุ่นเป็นพิเศษด้วยครับ ในประเทศที่มีอากาศหนาวๆเสื้อผ้าจากขนแกะเป็นที่นิยม และมีราคาสูงกว่าเสื้อผ้าที่ทำจากแกะสังเคราะห์ด้วยครับ ได้เจอกับแกะขนฟูกันไปแล้ว คราวนี้พี่อลิฟรู้สึกคิดถึง กระต่ายขนปุย เม่นแหลมคม และ ตัวนิ่มตัวลายๆด้วยครับ
คิดถึงพี่เอมด้วยเหมือนกันค่ะที่นั้นเดี๋ยวเราไปชมขบวนการทำน้ำนมด้วยกันนะคะ
ไปเลยดีกว่าครับ
บุกไปสนุกกันเลย
มาสนุกกันต่อกับช่วง ทำสนุก
พี่หมุยครับ พี่หมุยช่วยพี่เจฟอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อได้สิครับ
ช่วยพี่เจฟทำหน้ากากรูปแกะได้ไหมครับ พี่เจฟจะเอาไปให้น้องพี่เจฟอะครับ น้องเจมอะครับ
อ๋อ
อืม เพราะว่าน้องของพี่เจฟเนี่ยยังเล็กยังทำสนุกเองไม่ได้นะครับ
ได้เลยครับเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เนี่ยพี่หมุยเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวช่วยได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์มาทำดีกว่าไป
อุปกรณ์มาแล้วครับ
เยอะแยะหมดเลยนะครับเนี่ย
อุปกรณ์ก็มี ผ้าสักหลาดสีต่างๆก็มีสีดำสีขาวสีชมพูสีเทาครับ
อืม
กระดาษแข็ง ดินสอ กาว กรรไกร คัตเตอร์ ไม้บรรทัด หนังยาง และ แผ่นรองตัดครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องกะขนาดหัวของคนใส่ก่อนเลยครับเพื่อที่จะได้ใส่พอดีกับหน้ากากครับแล้วก็กะขนาดของตาเพื่อที่จะเจาะเป็นรูได้ครับแล้วจากนั้นก็มาร่างโครงของหน้ากากกันเลย อ่ะ พอเราได้ส่วนประกอบครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเอากาวมาทาแล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ
ทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็เจาะรูและร้อยหนังยางทำเป็นที่คาดครับ นี่
โอ้โห
เสร็จแล้ว แบะแบะแบะ นี่
อืม
ต้องขอบคุณพี่หมุยมากเลยนะครับเนี่ยที่ช่วยทำ
ยินดีแล้วครับ
อืม งั้นเราเอาไปให้น้องเจมส์เลยไหมครับ
โอ้โห ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่หมุยขอไปเล่นด้วยคนนะครับ
ได้ครับ ช่วงหน้าใจดีๆพี่ปิงปิงรออยู่แต่ตอนนี้ไปชมรายการดีๆจากไทย พี บี เอส กันต่อนะครับ
บุกไปสนุกกันเลย
บุกไปสนุกกัน
สวัสดีค่ะ น้องๆที่แสนน่ารักทุกคน มาพบกับพี่ปิงปิงในช่วงเรื่องราวใจดีๆค่ะ เราทุกคนต่างก็มีหัวใจ หัวใจที่ทำให้เรามีชีวิต หัวใจที่ทำให้เรามีความรู้สึก รัก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกโมโห รู้สึกเสียใจ ความรู้สึกนั้นขึ้นอยู่กับเรา ว่าเราจะรักษาใจดีๆของเราให้มีความรู้สึกด้านบวก หรือรักษาใจของเราให้ดีอยู่เสมอได้หรือไม่ วันนี้พี่ปิงปิงนำภาพที่แสดงถึงใจดีๆของคนดีๆมาให้ดูค่ะ ภาพเหล่านี้เป็นเหตุการณ์จากทั่วโลก เมื่อเราดูแล้วเราสามารถรับรู้ได้เลยใช่ไหมคะน้องๆว่าทุกคนต่างมีหัวใจที่แสนดี นี่เป็นเพียงภาพใจดีๆที่ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์เท่านั้น แต่ใจดีๆที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือธรรมชาติยังมีอีกมากมาย
เราอยู่บนโลกอันกว้างใหญ่ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีปัญหา แต่ทุกปัญหานั้นแก้ไขได้ เพียงเรามีใจดีๆ เพราะฉะนั้นรักษาใจดีๆของเราให้แข็งแรงเอาไว้นะคะ เด็กไทยใจดีจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโลกของเราได้ และโลกของเราจะน่าอยู่ขึ้นค่ะ พี่ปิงปิงขอลาน้องๆ ด้วยคลิปวิดีโอที่แสนประทับใจนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจ ดีดี ของเธอแข็งแรงแค่ไหน
ใจ ดีดี ของเธอสู้ไหวหรือเปล่า ใจ
ใจดีดี ใจดี
ของเธอแข็งแรงแค่ไหน
ดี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 
ใจใจดีดีดีใจดีของเธอสู้ไหวหรือเปล่า ใจ ดี หากใจร้ายร้ายมามาโจมตีใจใจดีสู้ใจร้ายร้ายร้ายหากใจร้ายร้ายมามาโจมตีใจใจดี สู้ไหวหรือเปล่า ใจ ดี หากใจร้ายร้ายมาโจมตีใจใจดีสู้ใจร้ายร้ายร้ายหากใจร้ายร้ายมาโจมตีใจใจดี สู้ไหวหรือเปล่าสู้ไหวสู้ไหวสู้ไหวหรือเปล่าสู้ไหวสู้ไหวยามใจเป็นพิษคิดเอาแต่ได้ ยามใจเป็นพิษไม่คิดให้ใคร ยามใจเป็นพิษคิดเอาแต่ใจ
ไม่ได้ไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ได้ไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ได้ไม่ยอมไม่ได้ไม่ยอม ไม่ยอม
ยามใจเป็นพิษคิดเห็นแต่ตัว ยามใจเป็นพิษคนอื่นถอยไป ยามใจเป็นพิษไม่คิดกันใจ ใจร้อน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 เป็นไฟ
ใจ ร้อน ใจ ร้ายใจร้อนใจร้าย สู้ไว้หรือเปล่า
สู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้หรือเปล่า
หากใจโดนพิษร้ายโจมตี ขอใจเธอเข้มแข็งไว้
ใจใจดีสู้ใจร้ายได้ร้าย
ใจดีดีสู้ใจร้าย